ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกละกันที่เป็นทางการนะฮะที่จะแถลงว่าเรามีซีรีส์เรื่อง The Shadows นะ Shadows นะเงาล่าตายนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่วิวพยายามจะ คัดสรรงานดีๆนะครับซึ่งรอบนี้ไม่ได้มาจากงานที่ เป็นงานเสนอเข้ามาแต่เป็นการประกวดนะครับจากโครงการ Viu Pitching Forums เมื่อปีก่อนนู้นนะครับแล้วก็คุณอาร์คผู้กำกับนี้นะครับเป็นผู้ชนะนะครับจากการคัดโปรเจกต์กว่า700 เรื่องนะครับก็สู้ทนมาจนถึง <laughs> วันนี้นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างครับผม
ถามเรื่องกับซีรีส์เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะทำไมถึงลงตัวเป็นเรื่อง
ก็อย่างที่พี่อดัมบอกนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะมันมาจากการ pitching 1หน้ากระดาษ A4 จนกลายเป็น 14 ตอน เต็มๆนะ 45 นาทีนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราว ลึกลับสืบสวนสอบสวนมิตรภาพ อยากให้ไปดูกันเองอ่ะคือมันแบบมันค่อนข้างแปลกกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในจอวันเนี้ย
ทำไมถึงลงตัวเป็นนักแสดงน้องสิงโตน้องฟลุ๊คพี่พีท
คือทุกคนก็ลงตัว คือทุกคนลงตัวหมดเลย คือทุกคนตรงบท คือ เขาเรียกยังไงอ่ะ
เอาภาพมาวางรวมกันแล้วก็ ใช่
เอา feel นี้อันนี้คือ inner จริงๆ
อันนี้ inner นะ
ใช่แบบตอนที่แบบโอ้
ตอนยิ่งตอนที่เราเวิร์กช็อปเนาะ
โอ้โห
เราจะเห็นเลยว่าแบบเราเลือกนักแสดงที่ตรงมาก
ภาพเคมีทุกอย่างเลยครับ
ๆแล้วก็คุณภาพมาก
ใช่
ถามนักแสดงมาค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบมาเราเรื่องนี้อ่ะน้องสิงโตก่อนก็ได้
ก็ท้าทายมากครับ เพราะว่าตั้งแต่แรกที่เริ่มอ่านตัวบทที่มันเป็น synopsis มาเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันตัวบทมันมีอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วพอมันได้มาเวิร์กช็อปได้มาอ่านบททั้งบทจริง ๆ ก็รู้สึกว่า โอเค ท้าทายเราอีกเรื่องแล้ว <laughs> ท้าทายมากด้วย <laughs> ทุกอย่างดูท้าทายไปหมดเลยครับ
จริงๆก็เหมือนที่พี่สิงห์บอกเพราะว่าบทเรื่องนี้มันค่อนข้างยาก แล้วก็ท้าทายความสามารถทางใช้ทักษะในการแสดงมากอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
อ่านครั้งแรกเข้าใจไหมฮะ
อ่านครั้งแรกก็ อ่านแล้วก็ต้องปิดบทไปครึ่งก่อนนะเพราะว่ามันหนัก
หนักจริงครับ
หนักจริงแต่ว่าก็มันสนุกแต่ว่ามันแบบบทมันเป็นอะไรอย่างที่ พี่ผู้กำกับบอกว่ามันไม่มีอะไรในจอตรงนี้อะไรเงี้ยครับผม
ก็ ด้วยความที่ตัวผมจะได้เล่นอะไรแบบทรหดอยู่แล้วระดับหนึ่ง <laughs> ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แล้วก็หมายถึงว่าในเรื่องอื่นนะฮะแต่ว่าพอมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันมีเหตุและผลในตัวของมันเอง แล้วก็เรื่องของความที่ต้องเล่นกับจินตนาการใน มันจะมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เราต้องเข้าไปสู่โลกนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะว่า ในไทยอาจจะมีคนคิดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำจริง ๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าคุณภาพแบบของต่างประเทศเทียบเท่าได้เลย ใช่
ก็ท้าทายครับ เพราะว่าไม่เคยได้รับบทแบบนี้เลยนะนี่เป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทที่เป็นค่อนข้างเป็นบทที่ซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นและจะทำให้ดีที่สุด
ครับก็จริงๆนี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆในชีวิตปูนเลยครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆมากความสามารถหลายๆคนนะครับปูนก็รู้สึก คือก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าจะทำมาให้ดีที่สุดครับผม
จะเริ่มถ่าย เริ่มถ่ายแล้ว ปิดกล้อง
เปิดกล้องวันเสาร์นี้ครับ วันเสาร์นี้ครับเริ่มแล้วครับ
ก็จะถ่ายต่อเนื่อง
อันนี้ไทม์ไลน์น่าจะเป็นช่วง
ปีหน้าครับช่วงประมาณช่วงต้นปีหน้าครับ
ความพร้อมตอนนี้ก็คือต้องเต็มร้อยแล้วใช่ไหมคะใกล้แล้ววันเสาร์นี้ คนต้องเทคิวให้
ต้องเต็มร้อยตั้งแต่ต้นนะครับใครไม่เต็มร้อยนะฮะเดี๋ยวจะทุบกันตรงนี้เลยนะครับต้องเต็มร้อยกันทุกคนอยู่แล้วครับ
โอ้เป็นซีรีส์ที่ผมเรียกได้ว่าเวิร์กช็อปหนักมาก ใช่เวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันเดือดมาก
หอนเอาหอนกันเป็นการใหญ่แล้วฮะ
มันเหนื่อยมากครับเหมือนเราถ่ายอยู่ตลอดเวลาตอนเวิร์กช็อป
แสดงหญิงคนเดียว
มีนักแสดงหญิงนักแสดงหญิงครับ เอายายไหม
ยายไหม
แล้วยายไหมมา
ทำไมไปโผล่ตรงนั้นคนเดียว
คุณหนีพวกผมทำไม
อ่ะแล้วท็อปล่ะ
ท็อปด้วย
ท็อปที่ไหนครับ
ท็อปอยู่ไหนไม่รู้
มีหลายคนครับมีหลายคน
พี่ท็อปไปช้อปปิ้งอยู่
ท็อปช้อปปิ้งอยู่
เดี๋ยวนี้
มาเมื่อกี้
อันนี้คือความสดชื่น
นี่ความสดชื่น
ความสดชื่น
ผมในฝูงกา
อะไรนะคะ
นักแสดงหญิง
รู้สึกยังไง
เรื่องโบสถ์เรื่องอะไรอย่างนี้
คือจริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆตั้งแต่เห็นพล็อตครั้งแรกค่ะเพราะว่า เราไม่เคยแสดงพล็อตแบบแนวนี้มาก่อนเลย แล้วก็ยิ่งพอได้เวิร์กช็อปกับครูส้มแล้วก็คือแบบ โอ้ <laughs> แบบว่าถือค่อนข้างว่าเป็นแบบงานที่ หนักแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ challenge ตัวเองค่ะ
กดดันครับ กดดันมากครับ แต่ว่าคือจริงๆต้องบอกว่าเราเกลาบทมา ก็ร่วมปีนะครับกว่าจะออกมาเป็นขนาดนี้ครับดังนั้นเนี่ย เราคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากบทที่ดีครับ ดูเราว่าหน้าก็ยังได้
ไม่เหมือนเด็กม.5
เราก็สดใสอยู่นะเป็นเด็กม.5
สิงโตคุณหัวเราะทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่
เราเคยผ่านในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเรารู้สึกว่าการถ่ายทอด ช่วงวัยรุ่นอ่ะมันเป็นอะไรที่คนดูเข้าใจได้เพราะว่าเขาทุกคนเคยผ่านวัยรุ่นมาอยู่แล้วครับ
ผู้กำกับหนังเชิญฮะเอา inner หนังเลย
อ่ะคุณต่างฝาก
ค่ะก็ฝากเลยนะคะกับซีรีส์เรื่อง Shadow เงาล่าตายค่ะ ก็เป็น Viu Exclusive นะคะก็
Viu Original
อ๋อ Viu Original
ไป
ไม่แต่ Exclusive on Viu ค่ะใช่ไหม
อยู่ที่เดียว
ค่ะ
อ่ะ เอาใหม่
เมื่อกี้
5 4 3 2 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับวิวเอ้ย ฝากด้วยนะคะกับ Shadow เงาล่าตายค่ะ บน Viu Original นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบความ